คือผมไม่รู้นะ ผมแสดงละครมาหลายหลายรูปแบบอะไรเงี้ยผมก็ยังคิดถึงวายอยู่อะเพราะว่าวายมันมีอะไรที่มากกว่านั้นจริงๆครับเมื่อก่อนตอนโซตัสแรกๆอะเราโดนทำดูถูกเยอะมากนะว่าวายบางๆวายไม่มีอะไรเยอะวายเล่นง่ายๆเล่นชั้นเดียววายแต่ผมรู้สึกว่าวายคือสิ่งที่ลึกกว่านั้นนะถ้าเราลองวิเคราะห์กันดีๆเพราะว่าจุดเริ่มต้นของซีรีส์วายคือหลังจากที่ละคร on ทุกๆอย่างมันเริ่มต้นทั้งนอกจอและในจอ ผมชอบความรู้สึกนี้มากที่มันเร็วจริงๆ ทุกๆอย่างมันจะแบบมันอยู่นานมันมีความแบบรู้สึกจริงอยู่ในนั้นเยอะอะไรเงี้ยครับผมชอบมากครับผม โอ้ GMMTV เหมือนเดิมครับ แต่ว่าผมรักช่องวันมาก เพราะผมต้องขอบคุณเขาจริงๆ ขอบคุณพี่บอยถกลเกียรติมากๆ ที่แบบเอ็นดูเราแล้วก็มอบโอกาสในด้านการเป็นพิธีกรให้กับเราด้วยครับ ก็เดี๋ยวอาจจะต้องติดตามกันต่อๆไป เพราะว่าอาจจะมีผลงานใหม่กับช่องวัน ซึ่งเป็นผลงานอีกแขนงหนึ่งที่ผมไม่เคยทำเลย ใช่ครับ อันนี้คือเขาอนุญาตให้ผม spoil เล็ก ๆ แบบนี้ได้แล้ว ใช่ก็จะมาบอกเลยครับว่าปีหน้าเราติดตามนะครับ
มันเป็นรูปแบบรายการใหม่หรือว่ามันเป็นลักษณะ
ไม่ใช่รูปแบบรายการใช่ครับแล้วก็ไม่ใช่รูปแบบละครด้วยครับผมต้องรอติดตามนิดนึงว่ามันจะเป็นอะไร แต่เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมเห็นมาโดยตลอดว่าผมอยากลองทำเป็นความท้าทายใหม่เป็นประสบการณ์ใหม่ที่เราไม่เคยได้เจอ
ไม่ใช่งานเพลงด้วย
ไม่ใช่งานเพลงด้วย
อะไรคนเราเดาแล้วแหละจะเป็นละครเวที
ดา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 ครับผมยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับรับรองว่าจะทำให้อย่างเต็มที่เลยครับ จะไม่ให้ ช่องวันต้องผิดหวังครับ
แล้วก็น่าจะสงสัยว่าเรายังมีสัญญากับทางGMMTV ไหมหรือว่ามันสัญญาเข้าช่องวันเลย
มีสิอยู่กับ GMMTV อยู่กับพี่ถาเนี่ยแหละครับใช่ครับผมแต่ก็แบบว่า คนอยู่ในตึกแกรมมี่ตึกเดียวกันน่ะเราก็ทำงานอย่างเต็มที่ในทุกโอกาสที่มอบหมายมาแล้ว เราช่วยเหลือกันเองโดยตลอดอยู่แล้วครับ
จะเอามีโอกาสกลับไปทำงานทางฝั่งนู้นไหมGMMTV ที่เราต้นกำเนิดของเราอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือวายเหรอ
ไม่วายก็ได้อาจจะมีละครนี่ก็ทำละครอะไรหลายแบบ
ละคร GMMTV เหรอครับก็สงครามดอกไม้ก็ยังเป็นของ GMMTV นะครับเธอเขาเงาแค้นที่เพิ่งจบไปก็ของ GMMTV ถึงแม้มันจะนานมากแล้วนะใช่ครับผมแต่ผมยังอยู่กับ GMMTV แล้วก็ภูมิใจที่อยู่ที่นี่ด้วยครับผมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนครับ
จากเกิดเริ่มต้นเป็นวายเราจะกลับไปวายอีกไหมหรือจะไม่มีมันไม่วายสำหรับคุณแล้ว
จริงๆอ่ะผมพูดจริงๆเลยนะพี่หนุ่มผมคิดถึงการเล่นวายมาก เพราะว่าวายมันเป็นสิ่งที่ผม get อ่ะผมอยู่กับมันมานานที่สุด ผมมั่นใจว่าในเรื่องของวายผมสามารถไปเป็นเบื้องหลังแล้วบอกว่าการแบบผมสามารถผลิตได้เลยด้วยซ้ำอะไรเงี้ยเพราะเราอินกับมันเราอยู่กับมันมาโดยตลอดอะไรเงี้ยครับแล้วตั้งแต่ที่เราไปแสดงชายหญิงอ่ะคือทุกๆอย่างมันคือการแสดงนะมันทำงานเหมือนกัน แต่หลังจากที่ปิดกล้องไปแล้วครับผมคิดถึงการทำงานแบบวายแบบซีรีส์วายแบบวงการวายอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นก็จะคิดถึงมันอ่ะก็อยากกลับไปเหมือนกันนะใช่ครับก็รอติดตามไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ ผมรู้สึกดีใจที่ช่วงแรกๆเราโดนดูถูก เยอะที่ว่าแบบนักแสดงวายเฮ้ยนู่นนี่นั่นเล็กน้อยหรืออะไรแบบนี้ครับจนวันนี้เราเป็นที่ยอมรับมากขึ้นมีหลายๆค่ายใหญ่ๆเอาซีรีส์วายไปทำหรืออะไรเงี้ยครับผมรู้สึกว่าดีจังเลยอ่ะเพราะว่าเราก็อยู่กับตรงนี้มาเหมือนกันครับก็อยากให้ต่อยอดกันไปเรื่อยๆเลยนะครับผมว่าซีรีส์วายไทยไปไกลระดับโลกได้เลยครับ
ให้ฝากผลงานเลยก็มาได้เนี่ยเล่นซองซีซั่นล่าสุดก็กำลังจะมา
ครับผม ใช่ครับ Golden Song ซีซั่นที่4นะครับเป็นซีซั่นแห่งความคิดถึงผมเชื่อว่าหลายๆท่านคิดถึงอย่างแน่นอนครับเขาเรียกร้องกันเร็วมากตั้งแต่จบซีซั่นที่3รับรองว่าซีซั่นนี้มีอะไรแปลกใหม่อย่างแน่นอนแล้วก็สนุกขึ้นเรื่อยๆแอบได้ถ่าย เทปแรกๆไปแล้วอาจจะเป็นตัวโปรโมทหรือเทปแรกผมยังไม่มั่นใจนะแต่ได้ถ่ายไปแล้วก็รู้สึกว่าโอ้โหผู้เข้าแข่งขันทุกท่านก็ยังชั้นเซียนชั้นครูแล้วก็มีความเป็นกิมมิคของซีซั่นที่4อยู่ยังไงฝากติดตามด้วยนะครับผม
ผลงานอย่างของคิดด้วยลูกสุดท้าย
ครับผมก็จริงๆก็มีรายการ2รายการกับช่องวัน31นะครับก็ The Star Idol นะครับแล้วก็มีGolden Song ซีซั่นที่4นะครับผมแล้วก็เราติดตามผลงานชิ้นใหม่ที่กำลังจะมาถึงในปีหน้านะครับผมแล้วก็ใน part ของ GMMTV ก็มีละครครับสงครามดอกไม้ยังไม่ได้ on เลยนะครับก็รอติดตามด้วยแล้วก็ความรักความทรงจำอันนี้เป็นของกองข้างนอกแล้วก็อย่าลืมโปรเจกต์ Boy Don't Cry ด้วยนะครับมันยังอยู่นะครับ